สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนครับเนี่ย
ยู่ชุมพรค่ะยู่อำเภอวี่ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
สุนิซ่าซีคงค่ะ เป็นลูกสาวลุงเนอร์ค่ะ
โอ้ โอ้ลูกสาวลุงเนอร์โอ้คุณพ่ออยู่นี่ลุงเนอร์
ครับ
เป็นไงลูกสาวจะแท้เปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสาวลุงเนอเองขายกาแฟจบปริญญาจบปริญญาตรีมาแต่มาขายกาแฟอยู่ตอนเนี้ย
ลูกสาวลุงเนอร์ โอ้มีความภูมิใจ
วันหนึ่งวันหนึ่งบางที่สองพันว่าก็ยังครับ
ดีกว่ารับเงินเดือนสี่เก้าอีกนะเนี่ย
พันกว่าบาทนะพันกว่าบาทนะ
ดีกว่ารับเงินเดือนสี่เก้านะ
แล้วว่าดูดูแล้ว มันจะไม่ค่อยไปแล้วอีกด้วยอะดูดูแล้วไม่ใช่เรื่องงานต้องนู้ไม่ไม่ใครอ่าตามแล้วที่ไปชอบไปได้พวกนี้ก็ไม่เคยตามแล้ว
ไม่ไม่ชอบก็พอแล้ว
มาทำอะไรก็ใช้ใช้มันได้ตรงนี้มันได้
เอ้
นี่เก็บเงิน
ย สุนิซ่าชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อปัดค่ะ
ชื่อปัด
ค่ะ
เอ่อ ปัดจบที่ไหน
อ่าจบร้านมงคลเขตจักรพงศ์ค่ะ
จากกระพงภูมินาถ
ค่ะ
ดินแดง
ใช่ค่ะ
จบบัญชีเนาะ
วู้ จบบัญชีเอซีเรียนยากไหม
ยากค่ะ
ยากเหรอ จบมากี่ปีแล้ว
อ่าตอนนี้สามปีค่ะ
สามปีน้องนึกเลยดึงมาขายกาแฟ
เอ่
แหมทำงาน
อย่ามมาช่วยแม่ค่ะ แล้วก็ค่ายแล้วก็เห็นรายได้ตรงนี้มันดีก็เลยว่ามาค่ายตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อืม ค่ายมานานไหมอะ
อ๋อถ้าน้องนี่ยังไม่ถึงปีค่ะ แต่ถ้าแม่นี่เป็นยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
หืม แม่ขายกาแฟยี่สิบปี
ค่ะแก้วอะ
ส่งลูกเรียนไหม
ใช่ค่ะส่งรู้เรียนสร้าง
ฮะ กี่คนกี่คน
ค่ะ
แม่มีลูกกี่คน
เอ่อ
สร้างงานเป็น
สองคน
แม่ส่ง
สองคน
ค่ะ
โอ้ส่งลูกเรียนสองคนเลย
สร้างบ้าน สร้างบ้านเป็นสองล้าน
โอ้สร้างบ้านสองล้านอู้ไม่ธรรมดาเนี่ยน่าสนใจน้องน้องปัดเอ้ย
ค่ะ
น้องปัดเอ่อมีความภูมิใจอย่างไรที่มาขายกาแฟและมีความเป็นมีความภูมิใจเป็นลูกลุงเนอร์ยังไงอะ
เอ่อความภูมิใจคือในตัวพอคือพอสามารถสร้างกาแฟที่เป็นแบรนด์ของพอเองได้ แล้วก็สร้างอาชีพให้คน
ยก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 ให้ไปยกไปโชว์มันมีอะไรบ้าง
อื่นได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะมีกาแฟโบราณแต่ตอนนี้เลือกแค่นี้แล้วค่ะ ที่ชงมาตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ
โอ้ วันหนึ่งน้องลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
วันหนึ่งลงทุนเอ่อตรงนี้น้องไม่ทราบตรงว่าต้นทุนค่ะ
โอ้แต่ได้กำไรวันเท่าไหร่อะ
อ๋อกำไร
กำไรใครใครร่วม
เป็นครึ่งครึ่งได้ค่ะ
ครึ่งครึ่งนะ
ค่ะ
เอ่อวันหนึ่งนี่ใครได้สองสามพันนะ
ค่ะ แล้วแต่ยิ่งถ้าช่วงช่วงคนเยอะหรือช่วงเทศกาลหรือช่วงอะไรแบบนี้ก็จะเพิ่มไปอีกค่ะ
อันไหนใครดีที่สุดเนี่ย
ก็ถ้าขายดีต้องเป็นโบราณค่ะเพราะวันนี้เลือกอยู่แถวนี้เองค่ะ
ยกยกโชว์ยกโชว์ยกโชว์ อ๋อแล้วแล้วลองลงมาล่ะลองลงมา
ค่ะ รองลงมาก็จะเป็นชาเย็นชาเย็นก็ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของผอเองเหมือนกันเพราะ
อันนี้ชาแล้วไม่ใช่โค้กเหรอ
ชาเอ้ยไม่ใช่อันนี้โอเลี้ยงค่ะหูพิษค่ะ
กาแฟกาแฟกาแฟ
เอ้างงงงงง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
กาแฟ
ขอโทษ
เออ
กาแฟ
ค่ะขอโทษค่ะ อันนี้ค่ะชาเย็นถ้าชาเย็นนี่ก็ของสูตร
แม่ค้าจับผิดแล้วครับ
สูตรของหลุงเนอร์เหมือนกันค่ะ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำโคกไอ้นี่น้ำกาแฟเขา
ชาเย็นนี้ ค่ะ
เอาน้ำกาแฟ
จะใช้ขวดเนี้ย
อันนี้โอเลี้ยงค่ะ
ผมนึกว่าจะโค้กเลย
ครับครับ
โบราณของของของหลุงเนอร์เนี่ยจะชงได้ทั้ง
ไปลองชิมได้นี่กาแฟ
อ่านี่ครับลุงลุงเนอร์อุดนุ่นนองปัดแล้วก็ให้พี่พลชิมนะครับ
โอเลี้ยงแล้วก็กาแฟค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่พลจะชิมนะครับผม อู้ชื่นใจนะครับ ชื่นใจนะครับท่านผู้ชม
ชาเย็นเองก็เป็นของสูตรหลงเนอร์เหมือนกันค่ะ ส่วนโบราณของหลงเนอร์เนี่ยมันจะชงชงได้สองตัวค่ะ จะชงโบราณ หรือจะชงโอเลี้ยงก็ได้ค่ะ
อืมทัศนคติเราจบปริญญาตรีอะบัญชีมาแล้วมามาขายกาแฟเนี่ย คนอื่นมองเรายังไง
เอ่อสำหรับตัวหนูหนูมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่คนจะมองแต่ส่วนมากที่หนูเจอเขาก็บอกว่าเออทำอาชีพตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวของเราดี มีเวลาเราก็ไปทำอย่างอื่นได้
ปัจจุบันมีครอบครัวแล้ว
อ๋อยังค่ะยัง
อ๋อนึกว่าจะมีลูกเด็กต้องเราอยู่ที่บ้านเนี่ยคือทำงานแล้วมาอยู่บ้านเลยเหรอจบมาไม่ทำที่ไหนเลยก่อนเลยเหรอ
เออเออหนูเคยแต่ฝึกงานเพราะว่าหนูยังอยู่กับแล้วหนูก็อยู่กับแม่แล้วก็ช่วงนี้คือแม่เอ่อลอกตาค่ะแล้วแล้วแล้วหนูก็มาช่วยขาย
อ๋อเลยมาช่วยคุณแม่ เมื่อขายแทนคุณแม่ใช่ไหมรถรถคันนี้เหรอรถคุณแม่ขายมาก่อนใช่ไหม
ใช่ คันนี้คันเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซาเล้งแบบนี้ค่ะ
โอ้ โอ้นี่คันเดิมนะครับนี่ครับคันเดิมนะครับ อันนี้คุณแม่ขายมาก่อนนะครับ มีเรียนด้วยไหมขายเรียนไหมอ่ะ
เรียนไม่ได้
ขายเรียนไหมอ่ะ
เรียนไม่ได้ขาย
เรียนไม่ขายโอ้ขายแต่กาแฟนั่นทะเบียนทะเบียนนะครับเลขหนึ่งด้วยทะเบียนเลขหนึ่งนะ
ค่ะ
ธรรมดาที่ไหนนะทะเบียนเลขหนึ่งเนี่ย
ทะเบียนเล็กนึ่งไปที่ไหนก็มีคนทักอย่างเดียวค่ะ
โอ้มีคนทักมาอ่ะ
ทักเยอะค่ะ
ได้มาอย่างไงอะทะเบียนเลขหนึ่งอ่ะ
เออฟุกฟุกได้เหมือนแบบฟุกฟุกยูยูก็ได้เหลนี่เลยค่ะ ตั้งแต่ซื้อรถเลยค่ะ
เอ้ย บอกรักคุณพ่อหอมแก้มคุณพ่อได้ไหมเอ้ยนี่นี่นี่คุณมากินน้ำตาร่วงเอาเอาหอมแก้มคุณพ่อหน่อย นี่นะครับฉากนี้นะครับ เราอยากต้องการขอบคุณมากลุงเหนือ
ขอบคุณค่ะ
ลุงเหนืออยากจะฝากอะไรอีกนิดไหมอยากฝากอะไร
ก็ภูมิใจในการที่มัน
โอ้น้ำตาลุงเหนือจะเอาหล่นแล้วนะ
รักเรื่องกาแฟลุงเหนือตรงนี้ที่อุตส่าห์
น้ำตาหล่นที่ชุมพร
อุตส่าห์ทุ่มเทให้มันเรียนแล้วก็มันมาอ่าเอาอาชีพตรงเนี้ย ก็คิดว่าอ่าการที่ไปทำอ่างานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค้าขายตรงนี้ก็เป็นอาชีพนะ
อ่ะ
ถ้าพูดถึงว่าขอให้เรามีรายได้
อืม
มีเงินเข้าครอบครัวพอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงตรงเนี้ย
ครับ
ก็คิดว่า อ่าเขาทำถูกทางเขาแล้ว
ลุงเหนือครับ ถามคำถามสุดท้ายเลยนะ
ครับ
ถามถามอาจจะโดนใจหรือกินใจหรือจะอาจจะโดดเตะผมก็ได้นะ
ไม่เป็นไรได้ตอบได้ตอบ
ถ้าสมมติเขามีลูกเขยเขามีแฟนไปลุงเหนือเสียดายไหม
ครับ ไม่เสียดายเพราะว่ายังไงอ่ะคือ อ่าลุงก็อ่าอยากให้เขามีครอบครัว แล้วก็มีลูกมีหลานตรงนี้
โอ้มีหลานสืบสกุล
อ่าผมก็สบายเออ ผมก็สบายใจด้วย เพราะว่าเออ
เป็นฝั่งเป็นฝา
เป็นขวางเป็นขวาไอเราไม่ต้องห่วงแล้ว
นอกตอนนี้ยังไม่ถึงฝั่ง
ยังไม่ถึงฝั่งครับ
เห็นแต่ฝา
ยังแต่ขวา
โอเค
เออครับเออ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 
โอเคขอบคุณมากครับผม
เออได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ ลุงเนื้อขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อปัดขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปขายต่อครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ